โรงเรียนรอดนิลวิทยาตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หมู่ที่ สิบหก บ้านสามัคคีธรรม ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต สอง มีที่ดินของโรงเรียนทั้งหมดจำนวน ยี่สิบห้า ไร่ ปัจจุบันโรงเรียนรอดนิลวิทยามีนายมานะจันต้น เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยแบ่งการบริหารภายในสถานศึกษาเป็น สี่ กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน โรงเรียนรอดนิลวิทยาร่วมกับชุมชนมุ่งจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานการเรียนรู้ และสร้างคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน พัฒนาวิชาการ สืบสานภูมิปัญญา พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนคุณธรรม ประเสริฐล้ำงามจิตใจ สีประจำโรงเรียนสีเหลืองขาว อัตลักษณ์ ขยันซื่อสัตย์ประหยัด เอกลักษณ์ยิ้มใสไหว้สวย ผู้รับการประเมิน นายมานะจันต้น ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนรอดนิลวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต สอง องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ประชุมคณะครูเพื่อชี้แจงกระบวนการ และนโยบายการทำงานให้ทราบและเข้าใจ จัดทำคำสั่งมอบหมายและพนักงานตามแผนบริหารงาน ปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และกิจกรรมให้นักเรียนได้พัฒนาอย่างรอบด้าน สนับสนุนให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีที่เหมาะสม มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม สัมมนาในงานที่เกี่ยวข้องตามความถนัดและความสนใจ มีการวางแผนการนิเทศชั้นเรียน ตามโครงการนิเทศภายใน รวมถึงรูปแบบการนิเทศ ส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ครูจัดทำ พี เอ และการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยการวิจัยในชั้นเรียน สถานศึกษาได้จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ มีการกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษาที่กำหนดเป็นค่าเป้าหมายในการพัฒนา องค์ประกอบที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา วางแผนการบริหารสถานศึกษาตามโครงสร้างการบริหารงานสี่กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป วางแผนการบริหารสถานศึกษาตามโครงสร้างการบริหารงานสี่กลุ่มงาน เพื่อให้การจัดการศึกษาบรรลุวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา วางแผนและจัดวางบุคลากรให้มีความพร้อมต่อการปฏิบัติงาน โดยมีการจัดทำโครงการพัฒนา และส่งเสริมครูและบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาเข้าอบรม สัมมนาตามนโยบายที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมครูและบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย สนับสนุนให้อบรมทักษะ การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศ และทักษะ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ดำเนินการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีโครงการที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น โครงการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี โครงการวันสำคัญ โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการทัศนศึกษานอกสถานที่เป็นต้น จัดให้มีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินการตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็งคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะการดำรงชีวิต และรอดพ้นจากวิกฤต และอันตรายทั้งปวง โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และมีการร่วมประชุมวางแผนการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนรอดนิลวิทยา โดยใช้รอดนิลโมเดล หนึ่ง ออรีโซทรัพยากร การจัดสรรและบริหารทรัพยากรทั้งด้านบุคลากร งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง Whole Organization องค์กร การสร้างโครงสร้าง และการจัดการที่เอื้อต่อการดำเนินงานในสถานศึกษาอย่างมีระบบ มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ชัดเจน และสนับสนุนการทำงานเป็นทีม สาม D Development การพัฒนา การมุ่งเน้นพัฒนาบุคลากร นักเรียน และระบบการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการเติบโต และพัฒนาศักยภาพของทุกคนในสถานศึกษา สี่ N Network เครือข่าย การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภายนอก เช่น ผู้ปกครองชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียน ห้า I Innovation นวัตกรรม การส่งเสริมให้มีการคิดค้น และนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการ เพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล หก L Leadership ภาวะผู้นำ การพัฒนาภาวะผู้นำในบุคลากรทางการศึกษา โดยเฉพาะผู้อำนวยการและครู เพื่อให้เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ สามารถผลักดันสถานศึกษาไปในทิศทางที่ถูกต้อง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนและบุคลากรอื่นๆ รอดนิลโมเดล เป็นโมเดลในการบริหารจัดการสถานศึกษา ในการพัฒนาที่เป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ โดยสร้างความเข้มแข็งในด้านการจัดการทรัพยากร การปรับปรุงโครงสร้างองค์กร การพัฒนาศักยภาพของบุคลากร การสร้างเครือข่าย การนำเสนอนวัตกรรม และการเสริมสร้างภาวะผู้นำ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนและองค์กร ให้มีศักยภาพที่สูงขึ้น ประชุมชี้แจงนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่ ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าใจร่วมกัน ร่วมกับครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำโครงการที่ตอบสนองต่อนโยบาย มีการควบคุม กำกับดูแล ให้การดำเนินงานเป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ เพื่อให้การจัดการศึกษาบรรลุวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา มีการวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน หน่วยงานต่างๆ โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมส่งเสริม สนับสนุน ให้บุคลากรในโรงเรียนมีการพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน เพื่อนำมาพัฒนางานให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยการจัดประชุม ภาคีเครือข่ายร่วมกัน พัฒนาสถานศึกษา เพื่อวางแผนการให้บริการในเขตพื้นที่ สถานศึกษามีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผ่านความเห็นชอบ จากคณะกรรมการสถานศึกษา และดำเนินการตามแผนที่กำหนด โดยการประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์ทางสื่อโซเชียล เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนา องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา การบริหารสถานศึกษา สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรม และพัฒนาตนเอง และวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะสมรรถนะทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้บุคลากรใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน โดยนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครู และสถานศึกษามีการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ออนไลน์ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของโรงเรียน แจ้งภาระงานตามหน้าที่ตามมาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในบริบทของงานและหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรในด้านต่างๆ ผลงานที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาในทุกๆด้าน